สวัสดีครับผมน้าโรจน์นะครับ ก็อยู่ด้วยกันที่ร้าน อุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์นะครับ ประชาอุทิศ 76 ทุ่งครุ กรุงเทพนะครับ วันนี้ เรานะครับ อยู่ ด้วยกันที่นี่แหละข้างหลังเป็นตู้รอกแล้วนะฮะแต่คราวนี้นะฮะก็จะมา <laughs> รีวิวรอกนี่แหละนะปกตินั่งอยู่ตรงรอกรีวิวคัน อ้าววันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดู ชมไปด้วยกันเลยนะมีสินค้าที่เรียกว่า โดนใจเลยนะฮะสีสันนี่ <laughs> นะฮะวันนี้ครับผมอยู่กับรอก spinning ฮะ รอก spinning นะที่ใช้งาน ได้หลากหลายมากนะเพราะว่าเขาทำออกมาให้เรา เลือกสรรกันได้ถึง 6-7 เบอร์เลยทีเดียวนะครับ เป็น งาน spinning นะครับจาก ค่ายมารูเกียวอีกแล้วนะครับ นะฮะอย่างที่เคย พูดให้ฟังนะฮะตั้งแต่หลายๆเทปที่ผ่านมาแล้วว่า บริษัทมารูเกียวเนี่ยเขาอยู่กับวงการตกปลาบ้านเรามานานมากแล้วนะ ทำมาตั้งแต่ อะไรอะสายเอ็น สาย PE นกแก้วไพลอตอะไรพวกนี้นะชื่อไพลอตก็เลย มาจนถึงทุกวันนี้ปกติไพลอตทำรอกออกมาหลายรุ่นแล้ว แล้วเราก็รีวิวให้เขาไปหลายรุ่นแล้วนะฮะแล้วก็ บอกเลยว่า มันตรงมันตรงการใช้งานจริงๆนะฮะแล้วก็ราคา ไม่แพงเลย นะครับราคาแบบบ้านๆมากเลยนะฮะแต่ว่า เรียกได้ว่า option เนี่ยจัดให้ เต็มเหนียวเลยทีเดียวนะฮะ สำหรับวันนี้เนี่ยมันมีอะไรดีอะไรเด่นยังไงกับเจ้ารอก spinning ตัวนี้เดี๋ยวเรา ตามไปดูด้วยกันเลยนะครับเจ้ารอกตัวนี้นะครับนะฮะ จากค่ายมารูเกียวนะ ชื่อ ยี่ห้อเนี่ย นะครับบริษัทมารูเกียวนี่คือบริษัทนะเดี๋ยวอธิบายก่อนไม่ใช่ยี่ห้อมารูเกียวนะยี่ห้อคือ Parrot นี่แหละเครื่องหมายการค้าของรุ่นนี้ของรอกคนนี้ก็คือ PARROT Parrot ที่แปลว่านกแก้วนี่แหละนะครับก็คือรอก Parrot เนี่ยก็จะแบ่งออกมาเป็นหยดน้ำเป็น spinning หลายๆรุ่นที่เราเคยรีวิวไปแล้ว นะครับแต่วันนี้ Parrot เขา แยกออกมาเป็นรุ่นนี้ครับนะ เป็นแบบนี่เลยสีอโรราเลยก็เป็น spinning นะครับยี่ห้อ Parrot นี่แหละแต่ว่าเป็น ทำสีพิเศษออกมาให้ ฉลองกี่ปีเขาก็ไม่รู้นะหรือฉลองวันเกิดผมก็ไม่รู้นะไม่ใช่นะ อ่ะนี่ฮะ สิ่งที่เราเห็นเลยเบื้องต้นก็คือสีสันมัน เข้ายุคเข้าสมัยแล้วนะฮะสมัยนี้นะฮะรอกตกปลาก็ มีสีสันที่ เรียกได้ว่า อะไรอะโฉบเฉี่ยวมาก colorful มากเลยนะฮะส่วนสีเจ้าสีเนี่ยเราขอเรียกมันว่าอโรราก็แล้วกัน นะครับ ซึ่งหลายยี่ห้อก็เคย ทำแล้วแหละนะประสบความสำเร็จกันไปหลายยี่ห้อแล้ว Parrot เขาก็อ้าวทำขึ้นมามาก นะครับ แต่ มันไม่ได้มี ดีแค่สี นะฮะมันไม่ได้มีดีแค่โทนสีหรือเฉดสีอย่างเดียว มันได้อย่างอื่นมาด้วยนะครับแล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือบอกเป็นข้อข้อข้อไปเสร็จปุ๊บสุดท้ายมันจะไปจบตรงไหน จบตรงที่ราคานี่แหละนะครับ ราคา สามารถซื้อได้ นะฮะสามารถ ควักเงินซื้อได้โดยที่ไม่ต้องคิดอะไรมาก ผมถูกนะครับถูกสำหรับนักตกปลาที่เป็นมืออาชีพอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีรอกเขาเรียกว่าอะไรรอกประจำตัวหรือว่าอาวุธคู่กายที่ว่าเทพๆอยู่แล้วเนี่ยอยากจะมีรอก spare สักตัวหนึ่งนะฮะหรือว่าซื้อ ไปเป็นของขวัญให้กับเพื่อนๆนักตกปลาด้วยกัน หรือว่าลูกหลานอะไรเงี้ย ก็สามารถ ซื้อได้เพราะว่าอะไรผมสวยไงน่าเก็บน่าใส่ตู้มากเลย ดูมีคุณค่าดี แล้วมันไม่แพงนะอ้าวมาดูกันที่ตัวแรกเลยกันนะฮะผมขอเรียกว่า Parrot Arora กันแล้วกันนะรุ่น Arora กันแล้วกันนะครับจริงๆแล้วเขาเขียนว่าอะไรนะ Parrot รุ่นอะไร ผมเรียกว่าอโรรากันแล้วกันง่ายดี เพราะว่า มันบ่งบอกถึงความเป็นสีของมันตรงนี้มีตั้งแต่เบอร์1,000เบอร์2,000เบอร์3,000เบอร์4,000นะ แล้วก็เบอร์5,000แล้วก็เบอร์6,000รุ่นนี้มีใหญ่สุด6,000เล็กสุดเบอร์1,000นะครับ เบอร์1,000ก็ใช้งานยังไงล่ะ ก็ตีกับปลอมเนาะตกกระพงตกกระสูบตกปลาช่อนก็ได้นะครับ หรือบางท่านไม่ได้ตีกับปลอมไม่ได้เล่นปลาย่า ล่าเหยื่อก็ไปตกสปิวก็ได้ ไปเล่นทุ่นปากกาไปตก สวายเล็กๆ ไปตกปลานิลอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ได้นะครับ แต่ลูกปืนเขาทำไว้ให้แล้ว2น้ำนะ ฮะก็คือเป็น ลูกปืนสแตนเลสนะครับ ก็จัดเต็มให้เลยด้วยกันถึงเขาเรียกอะไรอะ ความลื่นนี่นะฮะระดับ6ลูกปืนอะนะฮะ6เมตรยัดเข้าไปในนี้นะฮะแล้วก็ ที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยคือมันเป็นรอกราคาไม่แพงที่เป็น เนี่ยฮะเป็นแขนแบบเกลียวครับ นะ อีกข้างนึงก็เป็นฝาปิดกันฝุ่น ย้ายแขนซ้ายขวาได้นะครับ ข้อดีของไอ้เจ้าแขนเกลียวคืออะไรที่เคยพูดไปแล้วก็คือ ของเล่นมันเยอะ นะฮะคือมันก็ไม่ได้บอกนะว่ามันจะแข็งแรงกว่า เจ้าแกนเสียบนะฮะ เพราะว่าผมหลายๆที่ผมก็พูดแบบนี้แหละนะครับ ก็คือมันของเล่นมันเยอะ มันสามารถไปใส่แขนคู่ไปต่อยอดได้อะไรได้ง่าย เพราะว่าของแต่งที่เขาทำเป็นแขนเกลียวอ่ะ มันมากกว่าของแต่งที่เป็นรุ่นแกนเสียบเนาะ โอเคก็เป็นเรื่องดีไป ส่วน knob เนี่ยเขาก็จัดเป็นอลูมาให้อยู่แล้วก็สวยๆอย่างนี้เลยนะฮะนี่ฮะ นี่ถ้าเป็นของแท้ญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะ นะฮะ <laughs> ตัวหลายตังค์นะเนี่ย นะถึงจะเป็นของจีนก็เถอะเนี่ยผมก็ขายอยู่ประมาณ300กว่าบาทนะ knob ตัวนี้นะฮะ คงจะคุ้นตากันเนาะ knob เนาะ มือจับตัวนี้นะครับแขนก็เป็นทรง robot หุ่นยนต์แบบนี้นะครับ ลาย roller guide แข็งแรงมากแล้วก็บวกแขนกว้างที่ไม่น่าจะอยู่รอบเบอร์พันเลยดูดิโอ้โหมันใหญ่โตเวอร์วังอลังการ นะจะไม่จริงจริงกับเบลขนาดนี้นี่ ARC หัว cast นะครับ พุ่งสายพุ่งออกมาได้ดีกว่าหัวที่เป็นหัวตัดธรรมดานะ ท่านเคยสังเกตร่องของท่านหรือเปล่าว่าไอ้ตรงหัวตรงเนี้ย หัว spool เนี่ยมันเป็น ARC หรือเปล่า นะครับ พลังเบรกตั้งแต่เบอร์พันไล่ไปเลยนะฮะก็ไล่ไปเลยตั้งแต่ 5-6 กิโลนะขึ้นไปจนถึง7 โล 10 โล 15 โล 20 โลไปจบนู่นเลยประมาณเบอร์ 6,000 ก็ เพียงพอแน่นอนแหละถ้าเบรกไม่พอก็ใช้ นะ จาระบีนโรด <laughs> ทาเข้าไปนะเอามาดูข้างใน spool ของเบอร์พัน เวลาเราคลายเบรกออกมาแล้วแวบแวบแวบเนี่ย โอ้เบรกละเอียดนะเบรกละเอียด เบรกดูมีอะไรดีนะไม่ดูแบบว่า ไม่ได้ดูแบบว่าของแข็งเลยนะ น้ำหนักเบามากเลยอ่ะ ว่าจะชมตั้งแต่ที่แรกที่จับแล้วมันเบาจัง นะฝาปิดเบรกนะตรงนี้ก็เป็น แหวนกดผ้าเบรกข้างในนี้ก็มีผ้าเบรกอยู่แหละที่เราจะใช้ไอ้ จาระบีของนาโรทาเข้าไป นะครับส่วน คลิกเสียงเนี่ยก็แข็งแรงทนทานแน่นอนดู เห็นไหมฮะมันมี สปริงเด้งนะครับแล้วก็ น็อตยึดอย่างแข็งแรงทีเดียวเชียว น่าจะไปหวันยากหน่อยนะครับแล้วก็ spool เจาะรูมา ทั่วตัวแบบนี้เลยนะฮะเราเรียกว่า air spool นะฮะ air spool air spool ก็คือเป็น spool น้ำหนักเบานั่นแหละนะครับ เวลา ถือมันจะได้ไม่หนักมากผลิตมาจากอลูมิเนียม ส่วน แกน นะครับ แกนตรงกลางเลยเนี่ยแกนโรเตอร์เลยเนี่ยนะฮะ มีความใหญ่มากกว่ายี่ห้อดีๆดังๆหลายยี่ห้อด้วยซ้ำไป นะแล้ววัสดุที่เอามาใช้นะครับ ผมก็พูดภาษาชาวบ้านเลยแล้วกันว่ามันเป็นวัสดุที่มีน้ำหนักเบา นะครับ ไม่ใช่เหล็ก นะครับแล้วก็ไม่ใช่พลาสติกนะ ประมาณนี้นะครับเราก็ใส่ลงไปครับ นะฮะ ก็ เบรกหน้าแบบนี้แหละปกติแบบนี้แหละนะ แต่ให้มันตรงเกลียวนะไม่ใช่ตรงปีนเกลียวไปบิดมันนะฮะ เดี๋ยวเบรกมันจะอยู่กับเราเนาะไม่นานอ่ะ พลังเบรกนะอ่ะลองปิดเบอร์พันดูสิ โอ้เบรกละเอียดนะเบรกละเอียด โอ้โห หนักมากหนักกว่า5 โลแน่นอน เพราะถ้าผมบิด5 โลเนี่ยมันยังไปอยู่ อันนี้5 โลประมาณนี้ แสดงว่าเบรกตัวนี้ เบรกหนักเบรกหนักพวกนี้ High performance นะ Spinning Real Perfection ก็ ให้ feeling ในการตกปลาได้ในระดับ ไม่แพ้ เรียกอะไรไม่แพ้รุ่นที่เป็น big brand ก็แล้วกันเราพูดอย่างนี้แล้วกันนะเดี๋ยวนะย้ายแขนซ้ายขวาได้นะนี่คือเบอร์พันบอกสำหรับงานอะไรบอกไปแล้วนะนี่ครับ เปิดไหมเปิดเนาะ ลื่นด้วยนะ ของแต่งเยอะด้วยนะแขนเกลียวอ่ะต่อมา6ลูกปืนเหมือนกันนะครับพลังเบรกเพิ่มขึ้นแน่นอนเบอร์2,000นี่เบอร์2,000อยู่นี่อ่ะ ปิ้งนะครับ ตรงหัวนี่เขาจะเขียนไว้ว่า เบอร์เนี่ยมองอยู่ตรงหัว spool นะ เบอร์พันกับเบอร์2,000นะครับ เห็นไหมครับ เท่ากันนะเบอร์พันกับเบอร์2,000เท่ากันนะเพราะฉะนั้นใช้งานก็ โอเคนะเหมือนกันแต่ว่าเอาแล้วมันต่างที่อะไรอ่ะนะโรด spool มันเก็บสายได้เยอะกว่านิดนึง แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละเราไม่ต้องอธิบายเยอะ ส่วนเบอร์3,000สวายแข่ง light jig light pop นะ อะไรอีกอะหัวได้หลายงานอ่ะนะ โตขึ้นมาเยอะเลยไหมโตโดดขึ้นมาจากเบอร์โดดขึ้นมาจากเบอร์พันเบอร์2,000เยอะเลย นะแต่ว่าเบอร์3,000 knob เขายังคงเป็นให้เป็น knob ดีกับปลอมแบบนี้นะ เพราะบางคนเอาเบอร์เนี้ย ไปเล่นชะโดเล่นปลาช่อนก็มี นะก็ยังคงเป็น knob แบบนี้อยู่นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่กระโดดมาเป็น เบอร์4,000ปั๊บตัวเท่ากันไหมฮะตัวเท่ากันกับ3,000เห็นไหมฮะ ดูดีๆนะดูคลิปอย่าไปกระโดดอย่าไปกดข้ามนะครับ แล้วเดี๋ยวก็มาถามอยู่ดีอ่ะเห็นไหมฮะ เบอร์3,000กับ4,000เบอร์4,000ก็มีขนาดเท่าเบอร์3,000นั่นแหละแต่เพียงแต่ว่า spool เขาเก็บสายได้เยอะกว่านะครับ แล้วก็ knob เปลี่ยนเป็นตัวนี้เลย นี่ knob อลูตัวนี้แพงเหมือนกันนะ หลายร้อยนะ ย้ายแขนซ้ายขวาได้อะดูดิมันเลื่อนไปเนี่ย เบอร์4,000ก็ใช้งานอะไรอ่ะก็เหมือนกันนี่แหละใช้ทะเลได้ใช้น้ำจืดได้เหมือนกัน นะจิกกง jigging ได้นะฮะ light pop ไปตกหน้าดินยังได้เลยนะ เห็นไหมฮะ knob ก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ให้ นะครับส่วนเบอร์5,000นะฮะ5,000กับ6,000เอาวางสองเบอร์เลย ก็เท่ากันเห็นไหมมันเป็นคู่คู่กัน5,000กับ6,000เท่ากันแต่ว่าเบอร์6,000เก็บสายได้เยอะกว่า ไอ้เจ้าตัวนี้ก็ เล่นหน้าดินได้เลยออกทะเลลอยสายตกปลาบึกตกปลา สวายนะฮะแต่บึกก็อย่าไปใหญ่ขนาดเป็นร้อยร้อยโลก็อาจจะไม่ไหวนะอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับตัวนี้นะฮะ ก็ให้ความลื่นระดับ เนี่ยมันก็เริ่มมาแล้วแหละ นะหมุนมือเดียวได้เลยได้หัวเป็น ARC ตีแคสไกอยู่ ไปเล่นปลาบึกที่มีน้ำหนักไม่ถึง100 โลได้นะสวายใหญ่ได้เล่นงานเขื่อนได้ ส่วน diameter สายเนี่ยคงไม่ได้พูดใน รีวิวละ เพราะว่าก็ มันจะ ปกติบอกเลยแล้วกันนะเป็น P1 P 0.8 ก็ใส่เบอร์1,000เนาะ แล้วก็ P1 ใส่เบอร์2,000 P 1.5 P 2ก็ใส่เบอร์3,000นะฮะเบอร์4,000ก็ใช้ PE 3นะครับประมาณ100 เมตรที่ผมพูดนี่คือต่อร้อยต่อร้อยต่อร้อยเมตรนะ แล้ว5,000 6,000ก็ P 5 P 6แต่ถ้าเราต้องการสายให้มากขึ้น เราก็ลดเบอร์สายลง เพราะเดี๋ยวนี้สมัยนี้ PE ไม่จำเป็นต้องเส้นใหญ่แล้วก็แข็งแรง อย่างเช่น PE นโรนะ 0.8 นี่ไปเล่นชะโดเฉยเลย นะเพราะอะไรเพราะมันจะไม่ต้องไปแบกภาระสายเยอะ นะครับ แล้วก็เบาดีตีไกลนะในระยะด้วยนะครับ ก็ ทีนี้มาถึงเรื่องราคานะฮะเจ้า Parrot Arora ตัวนี้นะฮะเนี่ยตั้งชื่อให้ใหม่เลยชื่อ Arora นะครับ ก็เอาเป็นว่า นี่เลยสไตล์แล้วเนาะ เอาไปเลย ช่วงแนะนำนะฮะ ขำๆไปเลยตัวละ850 บาท850 บาท850 บาท นะฮะ รออะไรถ้าไม่ซื้อนะ สีสวยใช้ดีน้ำหนักเบาเบรกหนัก มีอะไรอีกอะแถมของแต่งให้ด้วยหนอบเนิบมาครบๆนะฮะแถมยังเป็น แขนแบบ แขนเสียบ เอ้ยแบบเกลียวแบบเกลียว เป็นแขนเกลียว นะฮะคุ้มไหมล่ะเอา คุ้มก็ซื้อล่ะ สั่งซื้อทำงานไปตาม ID ไลน์แอดเลยขึ้นมาให้นะฮะแล้วก็ท่านที่ดูผ่าน Facebook นะครับ ก็ พิมพ์ข้อความมาเลย ซื้ออีตัวว่าไปค่าส่ง100 เดียวนะ ทั่วประเทศนะครับ เนี่ยดูดิโอ้850 บาทตายแล้วนะ รอกตัวเป็นหมื่นกูอยู่ไงวะเนี่ย นะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ ร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์ประชาอุทิศ 76 ทุ่งครุกรุงเทพมาไม่ถูกกด Google Map นำทางมาได้เลยนะครับมีสินค้าบริการเยอะแยะมากมายเลยนะครับ มีที่จอดรถให้สะดวกสบาย สุดซอย 76เลี้ยวซ้ายอยู่ซ้ายมือ มีรถมือสองไม่ต้องดาวให้ด้วยจอดอยู่บริการอยู่เพียบเลยนะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็คงจะต้องลาไปก่อนนะครับ กับเจ้า Parrot Arora อันสวยงาม หน้าตาดีทีเดียวเชียวขนาดนี้นะฮะพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด subscribe นะกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดทุกอย่างที่เขามีให้กดนะกดเข้าไปเถอะนะฮะแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าจะได้ไม่พลาดไง คลิปหน้านะ ผมจะพาไปตกปลาที่ไหนนะครับ แล้วก็ จะมา present หรือว่ารีวิวหรือว่าแนะนำให้รู้จักกับรอกคันสายเหยื่ออุปกรณ์ accessory นะครับ อย่าลืมนะฮะติดตามของดีๆเท่านั้นนะชั่วโมงนี้หลังจากนี้ไปเดี๋ยวเราจะตกใจว่าทำไมน้าโรจน์หยิบแต่ของมันแต่ละชิ้นทำไม มันถูกตังจังวะอะไรเงี้ยนะก็ดีใจด้วยสำหรับนักตกปลาสมัยนี้นะฮะ แม่จ่ายเงินนิดเดียวได้ของดีๆไปใช้สมัยเมื่อก่อนไม่มีนะอย่างเงี้ยไม่มีหรอกราคาเยอะ นะครับ โอเคพบกันใหม่คลิปหน้าผมน้าโรจน์ไปก่อนครับ สวัสดีครับ